ผมก็อยากให้ถามก่อนนะครับ
ถามว่าไงครับ
กระป๋องมันใหญ่
ครับ
ผมซื้อผมก็นึกว่า แป้งมันต้องเต็มหม้อครับ
อ๋อครับ
อันนี้มันมีกึ่งเดียวเนี่ย
อ๋อ <laughs> มันมีเกิงเดียว
เนี่ย
อ๋อใจตลอดครับแป้งแคนี่ใจตลอดเหรอ
เออผมใช้ตลอดนะครับ
อ๋อแต่สงสัยมาได้
สงสัย
อันนี้กำลังแกะครับ
ครับผม
อ๋อกำลังแกะ อ๋อนี่มันมีเกิงเดียวเนาะ อันนี้บ่ได้แกะเนาะ
ครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้แกะนะ
เออแต่เฮ้ยมันมีเกิงเดียว
<laughs>
เอออันนี้บ่ได้แกะเลยสงสัยเลยมาถาม
อ่า ครับ ครับ
มาถามมาได้เนาะ
ถ้าอย่างใดถ้าคุณเห็นฟิต ผมนี่ ผมก็ถามว่า มันไม่มันอย่างมีน้อยเดียว
อ๋อครับมันก็สมควรแล้วครับเพื่อซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไงเนี่ยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะ
ครับ อ๋อ ครับ
แป้งหนึ่งแถมหนึ่งเนาะ
อันนั้น
ก็แล้วไปเนาะ
ผมว่าละ <laughs> ขอบคุณครับ
<laughs>